สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้พาทุกท่านมาเดินตลาด วันนี้เท่เดินตลาดอยู่ที่ตลาดลุงหนูนะครับก็เรียกว่าตลาดตากสิน ที่อยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดระยองนะครับ นี่ก็ เขาจะเป็นตลาดเย็นนะครับบ่ายสองบ่ายสามเนี่ยเขาเริ่มตั้งแล้วครับนะก็ประมาณ1 ทุ่มก็จะเก็บไปแล้ว ที่นี่จะเป็นตลาดที่มีลูกค้าแม่ค้าเยอะพ่อค้าแม่ค้าจะเยอะมาก แล้วก็ลูกค้าก็จะเยอะ ของเนี่ยน่าซื้อมากครับ ราคาก็ถือว่าราคานี่ซื้อกันได้เลยแหละ ของไม่แพง ตลาดลุงหนูนี่เป็นตลาดที่ได้รับความสนใจได้รับความนิยมจาก ลูกค้าที่เป็นผู้มาจับจ่ายใช้สอยมาจับจ่ายซื้อของกันเนี่ยเยอะมากครับเนี่ยปลาซาบะน่ากิน นะครับ ก็จะมีของสด นี่จะเป็นไก่สดนะครับไก่ จะมีทั้งผัก นะครับ มีของหมดเลยครับ มีอยู่1 2 3 3ซอยฮะ3ช่อง3ซอยผลไม้ ครับมีผลไม้หมูนะครับหมูสด
ตอนนี้105แล้วมั้ง จาก110
ของน่าซื้อนั่นแหละครับ วันนี้เท่ซื้ออยู่แล้ววันนี้ <laughs> แต่ว่าตัวนี้พาทัวร์ก่อนนะ อันนี้ก็จะเป็นไก่ ซึ่งตลาดนี้นะครับเขาเน้นเขาเรียกอะไรอ่ะเขาเน้นความเป็นมาตรฐาน ในเรื่องของ น้ำหนักในการชั่งถ้าเกิดว่า อันไหน สินค้าไหนที่ต้องใช้ชั่ง นะครับ คิดตามราคาน้ำหนักคิดตามราคาชั่งเนี่ยก็จะใช้มาตรฐานครับ อาจจะไม่มีการโกงราคากันได้เพราะว่าเขามีกิโล ที่ว่าเป็นกิโลมาตรฐานที่เขาตั้งไว้เป็นส่วนกลางให้ลูกค้าเนี่ยซื้อไปแล้วสามารถมา ทดสอบชั่งได้เลยนะครับที่ก็จะวางไว้ตรงกลางเลยนะครับนี่เดี๋ยวจะพาไปดูตรงนี้สวยมากครับ ขนมสดขนมสด ขนมสดน่ากินครับ บัวลอย นี่ครับนี่ครับที่ดิมเท่จะพาทุกท่านมาดูนะครับ นี่ฮะ ก็จะมีเครื่องชั่งมาตรฐาน ไว้ให้ลูกค้าที่ถ้าเกิดว่า สงสัยหรือว่าไม่มั่นใจก็ มาชั่งเทสกันได้นี่ครับ เป็นกิโลที่มาตรฐานนี่ครับที่ตลาดลุงหนู ซึ่ง ตลาดลุงหนูนี่อยู่ ใกล้ๆโซนสี่แยกวัดบ้านดอนครับ สี่แยกตลาดบ้านดอน ของบ้านๆก็มีนะครับเนี่ยซึ่งบางเนี่ยเขาเรียกเห็ดตับเต่า ว่านั่นเท่ก็เพิ่งเคยเห็นนะเห็ดตับเต่า เห็ดตับเต่า เท่ก็เพิ่งเคยเห็นเพิ่งเคยรู้จักเห็ดตับเต่า นี่ครับเป็นของบ้านๆน้ำยานางนะครับหน่อไม้ต้มยานางนะครับน่ากินในของบ้านๆก็มีเยอะนะครับ น่าเดินครับ ใครๆก็ชอบมาเดินที่ตลาดนี้หมดเลย แม้กระทั่งหนุ่มเท่เองก็ชอบมาเดินที่นี่ แต่ก็อยู่ ไม่ใกล้ไม่ไกลจากที่หนุ่มเท่อยู่หรอกครับอยู่ในเขตตัวเมืองเหมือนกัน มีใครกินไข่ข้าวไหมครับรู้จักไข่ข้าวไหม นี่ครับ พาง ไข่ข้าว <laughs> ไข่ข้าว หนุ่มเท่ไม่กล้ากิน ทุเรียนทุเรียน ทุเรียน แอปเปิลครับแอปเปิลแอปเปิล อันนี้จะเป็นโซนกลางร่องกลาง นะครับก็พอหอมปากหอมคอพา ทัวร์ตลาดที่ตลาดลุงหนู สี่แยกวัดบ้านดอนที่ตำบลเชิงเนินอำเภอเมืองจังหวัดระยองนะครับวันนี้ ก็ขออนุญาตไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวมีโอกาสไปที่ไหนที่น่าสนใจหนุ่มเท่จะพาทัวร์ต่อนะครับ แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณมากๆที่ได้ติดตามรับชมร่วมกับหนุ่มเท่แต่ถ้าเกิดว่ามีโอกาสรับชมคลิปของหนุ่มเท่แล้ว ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับไม่แชร์ก็ช่วยกดชมให้หนุ่มเท่ก็เป็นพระคุณอย่างสูงแล้วขอบคุณมากครับสวัสดีครับ